สวัสดีค่ะ ก็ มาอัดคลิป หน้าสดให้ดูนะคะ นี่ เพิ่งตื่นนอน ก็ มาอัดให้ดูว่า หน้ามันก็ยังใสอยู่นะ แต่ว่าพวกรอยแดงรอยดำอะไรเงี้ยก็คือต้องให้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเป็นมานานแล้วก็ เราก็เป็นเยอะด้วย อาจต้องใช้เวลาในการ ดูแลอีกสักนิดนึง แต่ว่าพื้นผิวโดยทั่วไปนะคะ โดยรวมเนี่ย ใสมากๆ แล้วก็ไม่มีสิวขึ้น มี มีตรงนี้เพิ่งจะ มันเพิ่งจะหายนะคะ อันนี้คือนอนดึกแล้วมันก็เป็นสิวอักเสบใหม่ขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้หายแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีรอยแดงๆอยู่บ้าง ก็โดยรวมพอใจมากนะคะ ประมาณ วันนี้มันเข้าวันที่ ยี่สิบสอง เนาะ ที่ลงเซรั่มไป แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ ของ แฟรี่แคร์ ในการดูแลแล้วก็บำรุงนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง มา รอลุ้นรอติดตาม ไปกับส้มโอนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าผลการรักษาจะเป็นยังไง เผื่อว่ามี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ หรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านะคะ สนใจอยากจะปรึกษาหรืออยากจะสอบถามว่าส้มโอใช้วิธีการรักษาสิวหรือว่าดูแลผิว ยังไงนะคะ ถึงได้ หายแล้วก็ดีขึ้น ก็เป็นอยากจะแบ่งปันนะคะ ใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวก็รอติดตามว่า หลังจากที่รักษาหรือว่าดูแลไปเต็มที่แล้วเนี่ย ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ย มัน มันดีขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไง นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย